คบแป๊บเดียวเป็นหยังคือขอ เฮาขอเป็นแฟนเร็วแท้ บ่ทันได้ศึกษาดูใจ อย่าลืมว่าเขาสิกินตับเฮา แล้วเขาก็ชิงได้คือกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ฝรั่งหลายคนเฮ็ดนะพี่น้อง อันนี้บอกเตือนกันไว้เลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมนะคะ กะบ่ได้เว้าถึงเรื่องเมียฝรั่งอยู่พักหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กะวุ่นๆ เริ่มทำงานเข้าที่เข้าทางใหม่เล็กน้อย กะกำลังเข้าที่เข้าทางนะคะ เปิดเทอมมาพักหนึ่งอะละ แมวกะเป็นยากๆ วุ่นๆ นะคะ ทั้งเรื่องลูก ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องจิปาถะสารพัดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่เมืองนอกมันบ่ได้ง่ายคือเฮาคิดนะคะ มื้อนี้แมวกะสิเลยมาเว้าถึงเรื่องเมียฝรั่งนะคะพี่น้อง มันกะมีพี่เพิ่นคอมเมนต์ไว้นะคะ แมวกะเลยอยากมาเว้านะคะ เพื่อเป็นการเตือนสติสาวๆ ที่กำลังอยากได้แฟนฝรั่ง หรือกำลังคบหา กำลังมองหาฝรั่งมาเป็นคู่ชีวิตนะคะพี่น้อง อันนี้กะเฮากะบ่ได้เก่งหรือบ่ได้แบบรู้อิหยังมากมายนะคะ ทุกคนมีทั้งรู้กับบ่รู้ในโตนะคะ บางอย่างที่แบ่งปันกันได้ บางอย่างที่เว้าสู่กันฟังได้กะเว้าไป มันกะอยู่ที่คนที่รับฟังสิเอาไปให้มันเกิดประโยชน์ หรือถ้ามันบ่ใช่บ่หยังเฮากะคือปล่อยผ่านนะคะ ถ้ามันว่ามันน่าจะเป็นจั่งที่เฮาเว้า กะเอาไปเป็นแนวทางให้เกิดประโยชน์ได้นะคะพี่น้อง เพิ่นกะคอมเมนต์ไว้ว่า กำลังคบ กำลังเบิ่งกันเบิ่งใจนะคะ กับผู้บ่าวนะคะ ฝรั่งที่อยู่เมืองไทยค่ะพี่น้อง แมวกะบ่ได้ว่าฝรั่งที่อยู่เมืองไทยบ่ดีนะคะพี่น้อง คือฝรั่งที่อยู่เมืองไทย แมวกะอยากเตือนว่าให้ระวังนิดนึงจักหน่อยนะคะ ฝรั่งที่อยู่เมืองไทยคือเขารู้ขนบธรรมเนียมหรือรู้เกี่ยวกับคนไทยหลายนะคะพี่น้อง เผลอๆ บางคนกะเว้าภาษาไทยได้ บางคนเว้าภาษาไทยได้ รู้เรื่องสู่อันสู่แนว อันนี้แมวกะบ่ค่อยอยากแนะนำปานใดเนาะ แล้วกะส่วนมากฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทย เขาอาจสิเกษียณหรือด้วยหน้าที่การงานอันนั้นก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง แต่ให้พึงระวังไว้ว่าคนคนนั้นน่ะ เขาต้องเคยมีเมียคนไทยหรือมีแฟนคนไทยมาก่อนนะคะพี่น้อง ต้องระวังให้ดี เผลอๆ เฮาน่ะ จะกลายเป็นตกเป็นเมียน้อยเขาได้เลยนะคะพี่น้อง ถ้าเฮามีแต่ความอยากได้ บางคนมีผู้บ่าวฝรั่งที่อยู่เมืองไทยมา มาจีบ มาโน่นมานี่นะคะพี่น้อง แล้วก็ อ้าว เป็นหยังเขาคือขอเฮาเป็นแฟนเร็วแท้ ต้องสังเกต นี่คือการผิดสังเกตแล้วค่ะพี่น้อง ให้คิดเสมอว่าเขาอาจจะอยากกินตับเฮาก็ได้ เพราะว่าคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เขาเอิ้นอีหยัง มันหัวดี มันรู้ว่าผู้หญิงไทยอะอยากได้สามีฝรั่ง อยากได้แฟนฝรั่ง เพราะว่าอยากมีหน้ามีตา มีเงินมีทอง หรือในกรณีใดก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง คือฝรั่งคนที่อยู่เมืองไทยน่ะ มันฮู้แก่นของผู้หญิงไทย เคยมีเมียฝรั่ง บางคนกะมีเมียอยู่แล้ว ก็ไปหากินเล็กกินน้อยก็มี บ่แม่นว่าฝรั่งมันสิดีซุคนนะคะพี่น้อง ถ้าเจอผู้ดีก็ดีไปนะคะ ที่ฝรั่งที่อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าเจอผู้ที่ดี ที่เขาอยากให้การดูแลเฮา รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างกับเฮา หรือซัพพอร์ตเฮาในสิ่งต่างๆ นานานะคะ ที่แน่ๆ เบิ่งง่ายๆ เลยว่า ผู้หญิงไทยนะคะ ที่เป็นหม้ายอยู่เมืองไทยน่ะ บางคนกะทั่วสิได้สามีไทยกะพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฮามีลูกติดมันก็ย่อมเป็นปัญหา แล้วกะบ่มีผู้ใดอยากรับภาระกับเฮา ถ้าเฮามีลูกติดนะคะ ฝรั่งเขากะบ่ค่อยมองเรื่องลูกติดดอกค่ะ แต่ว่าถ้าคนคนนั้นอยู่เมืองไทย ถ้าเขาฮักเฮาจริง เขาก็พร้อมดูแลหรือซัพพอร์ตเฮาก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าสำคัญคือคนฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เขาอาจสิมีลูกมีเมีย หรือแค่อยากเจาะเฮาก็ได้ หรืออยากแค่กินตับเฮาก็ได้ พี่น้องต้องคอยระวังเรื่องนี้ให้ดี บ่แม่นว่าครัวได้ครัวเอา บางคนก็เข้าใจอยู่ในกรณีที่ว่า ฉันอยากมีสามีฝรั่ง อยากมีแฟนฝรั่ง มีฝรั่งมาจีบ บางคนก็เจอสแกมเมอร์ก็มี เพื่อว่าเฮาอยากได้ เพื่อความต้องการ ความสุขสบาย ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ผู้หญิงไทยหลายคนนะ รวมทั้งโตแมวเองเนาะ ถ้าเฮาเกิดหย่าร้างหรืออิหยังมาแล้ว ถ้าบ่เหนือบ่ากว่าแรง เฮาก็บ่อยากเลิกอยากปากับผัวดอกค่ะ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นไปบ่ได้ ศีลบ่เสมอกัน ความคิดบ่ตรงกัน ก็ถึงวาระที่ต้องหยุดการครองคู่กันไว้ ณ ที่นั้น แล้วก็มองหาสิ่งใหม่ๆ ผู้หญิงไทยหลายคนที่แมวสังเกตนะ คนที่เพิ่นมาเป็นเมียฝรั่ง ได้สามีฝรั่ง คือเขาสิบ่ค่อยกลับไปเอาสามีคนไทยคือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าเขาได้สามีฝรั่งแล้ว คนต่อไปแม่นผิดพลาดจากฝรั่งผู้นี้ เขาบ่กลับไปหาคนไทยอีก เขากะสิเดินหน้าต่อไปค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ นี่ล่ะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนอยากได้อยากมี อยากมีสามีฝรั่ง ต้องพึงระวังนะคะพี่น้อง ผู้ชายไทย ก็ดีนะคะ ฝรั่งก็ดีนะคะ ถ้าเจอคนบ่ดีมันก็บ่ดี แล้วแต่โชคชะตาวาสนาเฮานำนะคะพี่น้อง บางคนก็คบผู้ชายฝรั่งที่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยก็ถือว่าโชคดีที่เขาเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณี เพราะว่าฝรั่งที่ไปอยู่เมืองไทยน่ะ เขาฮู้ว่าเฮาขาดหยัง ขาดความต้องการอันโน้นอันนี้นะคะพี่น้อง เขาสิมองเฮาแค่ว่าเงินอย่างเดียวหรือเป็นคู่นอนเด้พี่น้อง อย่าลืมตรงนี้ บางคนเห็นสาวๆ จั่งหมู่แมวก็เคยมีนะคะพี่น้อง ที่มีแฟนฝรั่งนะคะพี่น้อง แต่ยามออกไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ คือสิมองหาผู้สาวอยู่เรื่อยนะคะพี่น้อง อันนี้เมียก็ฮู้ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าตกกระไดพลอยโจรแล้ว ถ้าสิปาผัวถิ่มก็บ่อยากหาใหม่จั่งซี้นะคะพี่น้อง อันนี้เข้าใจอยู่ ในกรณีหมู่ของแมวนะคะพี่น้อง คือเขานี่บ่อยากเริ่มต้นใหม่ บ่อยากหาผู้ใหม่ คิดว่าหาแล้วอาจสิบ่ได้ดี หรือบ่ได้อันโน้นอันนี้ แต่ก็เลยตกภาวะจำยอม เพราะว่าความที่บ่ค่อยกล้า คือบ้านก็มีนำกันแล้ว ลูกก็มีนำกันแล้ว รถนู่นนั่นนี่ก็ มันก็เลยบ่อยากเสียนะคะ คือความเฮาได้มาแล้ว เฮาบ่อยากเสียหน้า บ่อยากเสียของ บ่อยากเสียของรักนะคะ ก็เลยต้องจำยอมนะคะพี่น้อง ยอมให้สามีไปหาเด็ก ไปหามีเมียน้อยจั่งซี้น่ะ มันจะเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ เตือนกันไว้หลายๆ คนนะคะพี่น้อง ที่กำลังมองหรือกำลังคบฝรั่งที่อยู่เมืองไทย ให้ระวังดีๆ ให้คิดเสมอว่ามันมาอยู่เมืองไทยโดน ต้องเบิ่งว่ามันมาอยู่จักปีแล้ว มันเป็นหยังคือเพิ่งสิมาหาผู้หญิงมาขอเป็นแฟน คบแป๊บเดียวเป็นหยังคือขอเฮาขอเป็นแฟนเร็วแท้ บ่ทันได้ศึกษาดูใจ อย่าลืมว่าเขาสิกินตับเฮา แล้วเขาก็ชิงได้คือกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ฝรั่งหลายคนเฮ็ดนะพี่น้อง อันนี้บอกเตือนกันไว้เลย บ่แม่นว่า อุ๊ย ฉันได้แฟนฝรั่ง ฉันสิฟ้าวขายบ้านขายที่ขายทางไปอยู่คอนโดกับเขา ไปอยู่โน่นไปนี่กับคน หลายคนเจอแล้วกะเบิดเนื้อเบิดตัว เพราะฝรั่งกะเยอะนะคะพี่น้อง อันนี้เตือนภัยกันไว้ ก่อนที่สิคบหาตัดสินใจหยังกะศึกษาเขาให้ดีๆ อีกอย่างหนึ่งกะ อย่าให้เขากินตับกับของก่อน รอกินตับมันก่อน <laughs> ถ้ามันบ่คือก็หนี อย่าให้เขาหนีก่อนนะ อย่าเพิ่งเสียเปรียบ ถ้าเสียเปรียบ ถ้าคิดว่าสิไปเชื่อมสัมพันธ์กัน แค่ศึกษากัน หรือแค่คู่นอนอิหยังซี้กะ บ่ต้องไปซีเรียสว่าโน่นนั่นนี่นะคะ รอกินตับมันก่อนแล้วก็หนีนะคะพี่น้อง ก่อนมันสิเฮ็ดกับเฮาก่อนนะ แต่ว่าสิ่งอื่นใดกะ อย่าลืมว่าฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เขาอาจสิมีเมีย เขาอาจสิมี คู่สมรสอยู่ก่อนหน้านั้น หรือเฮาอาจสิตกเป็นเมียน้อยเขาได้ง่ายๆคือกันนะคะ ต้องพึงระวังนะคะ โอเคล่ะ สำหรับมื้อนี้กะ แมวกะสิมาเว้าสู่พี่ๆน้องๆฟังเตือนกันไว้นะคะ ฝรั่งอยู่เมืองไทยบ่ใช่ว่าสิเลวหรือบ่ใช่ว่าสิดี ต้องมีสติ มีความนึกคิดอยู่ตลอด ต้องมั่นใจในตัวของเอง ตัดสินใจเอง อย่าผล็อยตามคำเว้าหวานๆของฝรั่งหรือเงิน 4,000 5,000 100 200 300 400 เงิน 1,000 2,000 10,000 แรกๆเขาให้ ผู้ใดก็ให้ได้ คนไทยก็ให้ได้คือกัน แต่อย่าเผลอในจุดนี้ เขาสิเอาเงินมาล่อในแรกๆ ต่อไปสิเกิดหยังขึ้นเฮาบ่ฮู้นะคะพี่น้อง มีสติเยอะๆ ฝากไว้ให้เตือนกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังมื้อนี้นะคะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ